เร็วๆเอามือจิ้มๆแล้วแปะบนต้นไม้ เจอตอนกลับทุกคน เฮ้ย อย่าเดี๋ยวโยนได้นะ สวัสดีครับทุกคนผม EARTH EXP นะครับวันนี้ผมจะมาแกล้งกระโดดกับการ์ตูนนะครับแกล้งโดยที่การ์ตูนกับการ์ตูนยังไม่รู้ตัวเลยนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ วันนี้เราจะมาแกล้งกระโดดนะครับทุกคนการ์ตูนบอกเลยแกล้งอะไร
วันนี้เราจะมาแกล้งกระโต้แบบแผนซ้อนแผนทุกคนห้ามให้มันรู้เดี๋ยวเราจะเปิดช่องกันพรุ่งนี้นะทุกคน
ใช่ทุกคนเราจะมาแกล้งกระโดดนะครับเรามีสองแผนสองแผนสองแผนนะครับทุกคน
เขาเหนื่อยเขาเป็นบ้า
ทุกคนใช่เราจะมาแกล้งกระโต้นะครับสองสองแผนนะทุกคน แผน
ทุกคนสำสำหรับคนที่บอกเป็น เอฟ ซี พี่พี่ก็ขอบคุณมากเลยนะ
แผนแรกบอกบอกแผนแรกบอกแผนแรกทุกคน
พอเหอะปะเอาไป แผนแรกใช่ไหมเราจะ เอาแป้งทุกคนเอาแป้งอะไปโปะหน้ามัน
ใช่เราจะหลอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปการทดลองทุกคน
แต่ที่ที่จริงมันไม่ใช่มันคือเป็นแผนแกล้งกระโต้คลิปอันแรกอะ
เราจะเป็นแผนแกล้งการ์ตูนทุกคนคลิปนี้น่าจะสนุกแน่นอนทุกคน
แผนแผนที่สองก็คือเราจะมาแอบกระโต้ตอนที่ไปเซเว่นแต่เราจะหลอกกระโต้ทุกคนแผนแรกทุกคนคือเอาแป้งโบะหน้าโบะไปที่หน้ากระโต้ทุกคนแผนสอง เราจะแอบกระโต้ โดยการหนีกลับกลับบ้านก่อนทุกคนเราจะหลอกให้มันไปเข้าห้องน้ำทุกคนใช่แต่ถ้ามันถ้ามันไม่ไป เออเดี๋ยวเจอกันทุกคนเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมกำลังจะแกล้งการ์ตูนนะอยากเห็นผมแกล้งการ์ตูนอะไรก็ไป ไปดูกันเลยนะครับ
ไปเซเว่นทุกคน
ไปเซเว่นทุกคนอีกนิดเดียวเท่านั้นนะเอาตังค์มาทุกคนคนละอย่างเยอะทุกคนผมบอกแค่นี้ยี่สิบบาท
หนึ่งพันบาทครับผม
ถึงครึ่งทางแล้วนะทุกคนอีกนิดเดียวแล้วทุกคนเราจะถึงเซเว่นแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น
สามสิบปี
นิดเดียวแล้วทุกคน อ่าเราบอกทุกคนไปยังว่าเราจะทำคลิปอะไรเราทำคลิปทดลองนี่หว่าเออใช่เจอกันทุกคน
โอ้โห
อีกไม่นานเราจะถึงแล้วทุกคน
อยู่ตรงนี้เอง
โอ้ ย
เอาเอาห้าวห้าวห้าวเหรอห้าวเหรอ น่ะรถชนนะ
เจอกันทุกคนนะ แป้งเด็กแคร์นะทุกคน เนี่ยเอาออกเองละ
เอาเขามาเอาเราเอามาทำอะไรกันเนี่ย
เราจะมาทำการทดลองทุกคน เดี๋ยวแกะก่อนนะทุกคน ทดสอบก่อนว่ามันออกไหม
แหละ
เอาใช้ไม่ออกอะทุกคนทำไมมันออกแค่เนี้ย
ตู้เย็นไม่หมุนอ่ะ
เออลืม เออออกแล้วทุกคนนะ เราจะ เทใส่มือทุกคน อ่ะกระตู้ เดี๋ยวเดี๋ยวกระตู้เอาน้ำมา
เอาถือไปด้วย เย่เย่
อ่าเสร็จแล้วทุกคน
ใช้ชาคูซ่าบ้าไปแล้ว
อ่ะกระตู้เป่า
อย่าเดี๋ยวโยนได้นะ โดนแล้ว
ไม่ออก เอาทุกคนตอนนี้นะ
อย่าโดนตะกล้อง
เราต้องถือ อันนี้นะทุกคนเราจะมาทำการทดลองกับการ์ตูนนะทุกคน อันดับแรก ผมจะนี่
ต้องทิ้งน้ำเลยนะ
อันดับแรกทุกคนเราจะมาเทแป้งใส่มือนะทุกคน การ์ตูนมานี่ เร็ว
เทน้ำเลยได้ปะ
ไม่ต้องมานี่มานี่ เราจะมาขูดต้นไม้กันเอาตัวเอ้ยเราเร็วเอามือจิ้มจิ้มแล้วแปะบนต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้
อดแดกน้ำอดแดกน้ำแล้วเจอจังหวะนี้ อดแดก
ตอนนี้เราก็ได้แกล้งทุกคนสำเร็จแล้วนะทุกคนได้เวลากลับบ้านแล้ว
อย่า การ์ตูนอดแดกก็
ได้เวลากลับบ้านแล้วทุกคน
ไม่โดนหรอกไม่โดนไม่โดน
ตอนแรกบอกว่าจะไม่ใช่ไง ไม่หมด
เปิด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 กล้อง
เอามาดิเอาแป้งมาไม่ได้เอาแป้งมา
เดี๋ยวเปิดกล้องเปิดกล้อง เราต้องเปิดกล้องก่อนเร็ว
เอาแป้งมา
เปิดแล้ว
ตอนนี้โอ๊ย
ถ่ายอยู่ด้วยซ้ำ
ตอนนี้ ตอนนี้ทุกคนเราจะกลับบ้านแล้วทุกคน
แป้ง
ผมจะเลิกเล่นแป้งแล้ว
บอกเลยเจ้าของช่องแม่ง
ไป เฮีย
เอาแป้ง
เอาผิดด้าน
เอาแป้งมา
เจอกันบ๊ายบาย
ยืมแป้งหน่อยดิอยากได้ยี่สิบบาท
เดิน
แม่
คืน
เดี๋ยวดิเดินกลับบ้านตอนนี้เรากลับบ้านแล้วทุกคน
เอาเอามานี่ก่อน
ไม่ไหวกับไม่ไหวกับการ์ตูนแล้วไม่ชอบขโมยแป้ง
แม่ง
ตอนนี้เราได้เวลาเดินทางกลับบ้านเราต้องกลับบ้านก่อนที่แม่จะเห็น เราต้องกลับบ้านในสภาพที่แบบนี้
เนี่ยมันตัวดีเลยนะรู้ไหมเนี่ย
เราต้องอย่าให้แม่พ่อแม่เห็นนะทุกคนเฮ้ยอย่าทำอย่างนั้น เราจะถ่ายก็ถ่ายอย่างนี้ค่ะที แล้วเวลาเดินทางกลับบ้านคลิปนี้มันเหมือนไม่มีสาระอะไรเลยนะทุกคน
มันจะไม่มีคลิปนี้อีก
ดูดิ
ตังก็เสีย
เออ
แต่ไอเนี่ยแหละมันตัวดี
เพิร์ด
ไปทางกลับบ้านแล้ว
เอาแป้งทิ้งเลย
ใจแล้วทุกคนเราได้กลับบ้านกันโดยที่เลยทุกคนโดนแกล้ง
เสียตังก็เสียตัวเองก็ไม่ออกเลยอ่ะ
เนี่ยเนี่ยนี่ก็โดนโดนกันหมดสามคนจะได้ยุติธรรม
ตอนนี้เราได้กลับบ้านแล้วทุกคน
คือเสียตังก็เสียแป้งก็ยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
ยุติธรรมว่า ว่าเสียแค่สิบเอ็ดบาท
แอบตรงนี้ก่อนแอบตรงนี้ก่อน
ยี่สิบ ตังทอนหายไปไหนเก้าบาทเอเอิร์ธ
ตอนนี้ผมต้องบัตรตัวก่อนให้แม่เห็น
เอามานี่เอาแป้งมา
ไม่เห็นก็ต้อง
ตากล้องยึด
นี่เราต้องปัดตัวเรียบร้อยแล้วไม่เหลือไม่เหลือร่องรอยแป้งแล้วทุกคนตอนนี้เราได้เวลากลับบ้านแล้วนะ
พี่การ์ตูนอยากจะบอกน้องพี่การ์ตูนอยากจะบอกน้องว่ามันจะไม่มีคลิปนี้อีกแล้ว คลิปทดลองหาอะไรก็ไม่รู้
เอ๊ะก็จะบอกว่าจะแกล้งการ์ตูน
บอกว่าจะแกล้งกระโต้แกล้งกระโต้สุดท้ายมันแกล้งทั้งคู่อย่าง
เจอกันปะ
ให้เพื่อนเราต้องมีเวลาแก้แค้นเยอะ
ตอนนี้ทุกคนเรากำลังเดินกลับบ้านแบบแบบแบบว่าแบบเพื่อนสภาพไม่เหลือสภาพสักคนเลยนะทุกคน
มาเร็วๆเราจะแก้แค้นคืนไอ้นี่เอิร์ธอ่ะ
ตอนนี้เราจะได้แบบ
ได้เวลาแก้แค้นเลยอยากอยาก
คนโดนบ้างคนโดนบ้าง
ไม่ไม่ ไม่ นี่เลย
แรงหมด ดีแล้วทุกคน คลิปนี้ต้องโดนทุกคน อันนี้เราโดนครบทุกคนแล้วนะ ดูดูกระโต้ ดูดิเปื้อนไปทั้งตัวเลย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ตัวก็เปื้อนฮะ ตัวเราก็เปื้อนแล้วทุกคน ครบทุกคนละ
ยายด่าหวย
คลิปนี้มันดูง่วงมากทุกคน ผมโดนเยอะมากเลย ดูดิหัวขาวเลยอะ แป้งแค่กระปุกเดียวเนี่ย พิษรุนแรงสมัด นี่ทุกคนผมผมมีอะไรแกล้งด้วยผมคิดแล้วแหละมันเป็นคลิปที่สุดยอดมากมีเด็กเต็มเลยเห็นไหมทุกคนเด็กจะโดนแม่ ทุกคนต้องโดน
ไม่ไม่ไม่
จัดจัดจัดเลย
เอาไหมต้นสักโหดต้นสักอยู่ด้านบนไหน
คลิปนี้ทุกคน จะไม่มีใครรอด
มันจะไม่มีคลิปนี้อีก
ยังยังรอดอยู่ เดี๋ยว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 ต้นสักต้องโดนได้ได้เดียวเดียว
ทุกคนอยากจะบอกว่าเด็กที่วิ่งเล่นอย่างนี้มันไม่ใช่ทีมงานเรานะทุกคนมันคือ
คลิปนี้ต้องโดนทุกคน ไม่ว่าใครก็ตาม
เขาเรียกว่าว้าว โอ๊ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาแพ้ฝุ่น
เราต้องโดน
เยอะ
ปิ้งแม่ในกระปุกแป้ง
ไปเลยมาตามมา
ทุกคน
เป็นคลิปคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้นะครับ
โดนทุกคน
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ
ตอนแรกตอนแรกพี่แบบว่าเลยว่ามันจะแกล้งกาโต้โดนแม่งทั้งสามคนเลย
เนี่ยหนักจุดโดนแก้แค้นเทใส่หัว
เพื่อนหมดเลยทุกคน
มันจะไม่มีคลิปนี้อีกต่อไป
ดูดูดูคลิป ควันเต็มหัวเลย
เราเล่นทำไม
ไปแล้ว